บรรยากาศยามเช้าเนาะ
แม่ขอถ่ายรูปก่อนได้ไหม
วันนี้คณะแม่ชีเดินทางมาถึงเพิ่งมาถึงนะคะถึงแล้วเนาะอ่าก็ บิณฑบาตนะคะวันนี้พระครูบา ยังอยู่ที่ติดตามองค์หลวงตานะคะในศาสนกิจนิมนต์วันนี้คาดว่าจะไปที่เมืองโบราณนะคะจะเดินทางไปที่เมืองโบราณเนาะ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนไหมคะ ญาติโยมสามารถตักบาตรออนไลน์กับคณะแม่ชีได้นะคะ ตามกำลังเลย วันนี้จะมีบวชแม่ชีใหม่อีกหนึ่งท่านนะคะ หลังฉันเนาะหลังฉันเช้าก็จะมีบวชนะคะก็ท่านใดที่อยากจะมา ปลงผมบวชแม่ชีใหม่ก็มาได้นะคะ บรรยากาศยามเช้าณตลาดอำเภอสาสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะ ยัง อากาศเย็นๆอยู่นะคะ โอ้ตะลิ่งปิ่งว่ะอ้าเป็นตะลิ่งปิ่ง อยู่ใดอยู่ใดขายต้นตะลิ่งปิ่งนะแม่
เพิ่นซื้อมาปลูกแต่เพิ่นไปอยู่กรุงเทพ
บ่อืม
เป็นหน่วยแล้วก็
สาธุนำเด้อคุณยาย บ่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 เป็นหยังบ่เป็นหยังจ้ะสาธุค่ะ อ๋อสีพัสละสาธุ มื้อนี้ร้านปั่นข้าวจี่บ่มาบ่มื้อนี้ อากาศหนาวๆ อือฮึ